สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมกล้าสายจกนะครับ วันนี้ผมเดินทางจะไปมหาสารคาม พอดีผ่านมาเจอรถหกล้อดัมสวยมากครับ เดี๋ยวจะพาย้อนกลับไปดู เขาเรียกอู่อะไรเนาะ มีแต่คันสวยๆพี่น้องเอ้ย เขาเรียกอู่อะไรไม่รู้ เดี๋ยวดูป้ายอู่เขาก่อน นี่ครับ สวยจัดจ้านครับ โอ้ย มีแต่คันงามๆเด้อพี่น้อง ชื่ออู่อะไรเนี่ย คนพอรวมช่าง อู่พอรวมช่างนะครับ งามแท้รถ โอ้ย มีแต่คันสวยๆพี่น้อง อยู่ในบ้านก็เต็มเลยนะครับ แต่พอดีผมต้องรีบ ผมต้องรีบเข้าหน้างาน ผมชอบไปสองคันนี้ แมกก้าคู่กันเลย พี่น้อง สวยจัดจ้านเลย โอ้ ใครสนใจแวะมาชมได้เด้อ อยู่ตรงสี่แยกนี่ครับ สวยสวยสวย สวยจัดประหลัดบอก พอรวมช่าง เดี๋ยวผมรีบก่อน แค่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้